รีวิว เติมลมยาง อันดับแรกเลยเราก็ต้องขับเข้ามานะครับ ตรงช่องจอดลมยาง นี่เขาจะมีช่องจอดให้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ตีเส้นเหลืองนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องเติมลมนะครับ ก็มาเช็คลมตอนนี้เป็นอยู่ 32 แล้ว ตรงนี้ก็จะเปิด บวกเพิ่มได้นะครับลบปกติก็จะเติมอยู่ที่ 32 แล้วก็ อึ๊บนี่ ใช้หัวนี้นะมา เติมลมยางไม่ต้องดับเครื่องก็ได้นะ นี่ครับแล้วเราก็มาดู แค่นี้แล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ดูที่หน้าจอ มันก็จะมีบอกนะ มองเห็นไหม มันจะมีเสียงเตือนนะครับ แต่ว่ารถ พวกรถยุโรปนะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์บอกว่าลมยาง เป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมเก็บสายนะ เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เขาจะมีบอกว่าลมยางโอเค หรือไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาเก็บสายคันนี้มันเตือนล้อหลังซ้าย คันนี้มันเตือนล้อหลังซ้ายอยู่ พอเติมไปเสร็จโอ้เมื่อกี้ลืมให้ดู พอเติมไปเสร็จแล้วมันก็หายไปแล้ว นี่มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ ตอนแรกมันเตือนอยู่ข้างใน ยังเตือนอยู่ เห็นไหมเป็นล้อหลังซ้ายแต่ผมเติมไปแล้วล้อหลังซ้ายเมื่อกี้ผมเลยทำคลิปเป็นล้อหน้าขวาเช็คดูหมดแล้วปกติทั้งหมดนะครับแล้วก็มา เดี๋ยวเราก็มาลบ reset ค่ามา นี่ครับอยู่ที่ iDrive ก็กดโอเค แวบ แล้วก็ reset แค่นี้ confirm reset จบเรียบร้อย นะครับแล้วก็ back กลับ เห็นไหมครับหายไปแล้ว ล้อลมยางก็ปกติหมดทุกอย่าง โอเคเดี๋ยวเราออกไป เก็บสายก่อนให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็น เจ้า BMW 420D นะครับ Sport Coupe เปิดประทุน ไม่ใช่เปิดประทุน Sport Coupe ครับขับเปิดประทุนจนชินเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 420D สุดประหยัดเลยนะครับ ก็ ถ้าพี่เพื่อนๆชื่นชอบก็ทักมาถามกันได้นะครับ กับช่องพี่มารถสวยเดี๋ยวผมเก็บสายยางก่อน โอเคขอบคุณมากๆนะครับ มามีอะไรดีๆอย่างนี้ก็จะมาแนะนำกันนะครับ วิธีเติมลมยางนะครับนี่อันนี้เป็นปั๊ม ปตทนะครับ ก็ขับเข้ามาจอดที่นี่ได้เลย แล้วก็เช็คลมยาง อันนี้ก็สำคัญนะ เช็คลมยางไว้อย่าลืมจะเดินทางไกลจะไปไหนครับ โชคดีว่ารถรุ่นนี้เขามีเตือนนะ รถยุโรปส่วนใหญ่จะมีเตือนลมยาง เราก็เช็คให้มันเรียบร้อย โอเคนะครับ แต่ถ้าใครเป็นลมยางไนโตรเจนก็ต้องเข้าร้านนะ ต้องเป็นลมยางไนโตรเจนนะ อันนี้ผมเป็นลมยางปกติ ก็วิธีก็ตามนี้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ ฝากช่องพี่มะรถสวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ